สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันเช่นเคยนะคะกับ Master Justify Used Car นะคะ สาขาอุบลราชธานีนะคะ วันนี้นะคะหวานเย็นรีบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยากจะมารีวิวคันนี้เลยนะคะ เป็น TOYOTA FORTUNER นะคะ 2.8V นะคะ Sportivo นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นรุ่น TRD นะคะ สวยงามมากๆ เป็นรุ่นท็อปนะคะ ขับ 4 นะคะ คันนี้ใครที่ชอบสายลุยนะคะ ชอบความแรงนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีดำด้วยนะคะ คันนี้จะเป็นปี 2017 นะคะ ลูกค้าจดทะเบียนปี 2018 นะคะ แต่บอกเลยว่าคันนี้สวยนะคะ เป็นเกรด A บวกนะคะ ได้โค้ดจากทางบริษัทเราเป็นเกรด A บวกเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ ชุดแต่ง TRD จากโรงงานนะคะ เรามาดูรอบคันกันนะคะ แนะนำเป็นคันนี้ใครที่กำลังมองหานะคะ เครื่อง 2.8 ขับ 4 แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เรามาดูคันนี้ได้ยางบอกเลยว่ายางใหม่มากปี 2023 ค่ะลูกค้าคันนี้นะคะ ปี 2023 นะคะชัดไม่เอ่ยเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ปี 2023 นะคะ นี่ปี 2023 นะคะ อาจจะกลับหัวนิดนึงนะคะ ยางใหม่มากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ เป็นรถในหน่วยงานของเราเองลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รถTRD แต่งนะคะ 2.8 Sigma 4 ขับ 4 นะคะ ใครสนใจเป็นสีดำนะคะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ และคันนี้ยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้งานเลย บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนยาว 84 งวดกันไปเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถมือสองคุณภาพโชว์รูมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวพาชมภายในกันด้วยเลยนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้า ถ้าคันไหนเป็นรถหน่วยงานของเราสบายใจได้เลย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนสามารถออกรถกับเราได้เช่นเดิมนะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อมาที่เบอร์ 0992875204 ได้เลยนะคะ พาดูรอบคันกันก่อนแล้วก็จะพาดูห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะ แจ้งราคาเลยดีกว่านะคะ มาพร้อมราคาสุดพิเศษนะคะ เพียง 1,050,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้า คุ้มมากๆได้รถสภาพนี้นะคะ การใช้งานดูแลรักษาแน่นอน เป็นรถในหน่วยงานของเราเองนะคะ รถผู้บริหารนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกรอบตรงรอบระยะแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจอยากได้เป็นรถครอบครัวนะคะ ช่วงนี้นะคะ รถครอบครัวไม่ว่าจะรถรุ่นไหนนะคะ ราคาดีมากๆ ลูกค้าซื้อรถสิ้นปีปลายปีนี้ บอกเลยว่าได้รถที่คุ้มค่าราคาถูกนะคะ และสภาพสวยๆแบบนี้อย่างเช่นคันนี้เลยนะคะ อันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 นะคะ ไม่เพียง140,000เท่านั้นเองนะคะ ไม่เยอะไม่น้อยนะคะ ถือว่าเป็นการใช้งานวิ่งปกตินะคะคันนี้นะคะ ก็คือTRD นะคะ ก็จะเป็นเบาะ สีดำคาดสีแดงตะเข็บแดงนะคะ ซึ่งเป็นตามรุ่นของเขาอยู่แล้วสวยงามมากๆนะคะ ขับดีมากๆคันนี้นะคะ เราได้นำรถไปเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าซื้อไปนะคะ สบายใจนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ สวยมากๆคันนี้นะคะ ใครได้ไปนะคะ เพียง 1,050,000 บาทเท่านั้นจัดได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนยาว 84 งวดนะคะ ใครมองหาแนะนำเลยนะคะ หรือว่าใครอยู่ใกล้ๆนะคะ ใกล้จังหวัดอุบลอยู่ภายในอุบลเนี่ยค่ะ สามารถมารับชมรถจริงได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ สภาพการใช้งานคันนี้บอกเลยรักษาดีมากๆนะคะ ปี 2017 นะคะ สภาพการใช้งานคือรถหน่วยงานของเราลูกค้าแฟนเพจทุกคนจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า สวยแน่นอนทุกคันนะคะจะได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ ลูกค้าเจ้าของกิจการนะคะ ลูกค้าแบบมีเครดิตมาก่อนผ่อนสบายๆเลย เพราะว่าจะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ใครที่สนใจติดต่อมาที่เบอร์ 0992875204 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหวานเย็นจะพาไปดูห้องเครื่องนะคะ ตามมาเลยค่ะ เรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้โค้ดจากทางบริษัทของเรานะคะ เป็นโค้ด A บวกนะคะคำว่า A บวกก็คือรถเดิมๆเลยลูกค้า อันนี้ซูมน็อตให้ดูเลยนะคะ สดๆนะคะ สตาร์ทเครื่องให้ได้ยินเสียงด้วยเลย ใครที่สนใจนะคะ คันนี้ส่วนมาก FORTUNER เราจะมาเร็วไปเร็วลูกค้าไม่ทันแน่นอน ใครที่สนใจติดต่อมาสอบถามนะคะ ติดต่อจองไว้ก่อนเลยนะคะ เราค่อยยื่นเอกสารได้นะคะ สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะคะ ทางเซลล์ก็จะล็อกรถมาให้ลูกค้านะคะ ลูกค้ามีเวลาเตรียมเอกสารแน่นอนเพียงลูกค้าจองออนไลน์ไว้ก่อนเลยนะคะ สนใจนะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนยาว 84 งวดลูกค้า คันนี้สวยมากๆนะคะ ใช้เสียงสองได้เลยสวยมากๆจริงๆนะคะน็อตเดิมทุกตัวนะคะ 2.8 สายลุยสายแรงนะคะ ขับสีด้วยนะคะคันนี้นะคะ เป็นตัว TRD นะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ ใครสนใจนะคะ แนะนำเลยแล้วก็ยางปีใหม่มากๆนะคะ เรื่องของเหลวทุกอย่างไม่ต้องห่วงทางบริษัทเราเปลี่ยนถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ 0992875204 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหวานเย็นแอบกระซิบนะคะ จะมี FORTUNER อีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นตัวใหม่เลยนะคะ เป็น Legender นะคะ หรือใครสนใจเป็น Legender นะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวหวานเย็นจะอัดคลิปลงเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่โทรมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนเลยนะคะ คันนี้เพียง 1,050,000 บาท เราจะมีคู่มือการใช้งานนะคะ ให้เรียบร้อยทุกคันนะคะ ก็มีกุญแจสำรองให้นะคะ คลิปนี้นะคะ รีวิวเพียงเท่านี้ใครอยากให้ดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยว Legender เราก็มีเข้าใหม่เหมือนกันนะคะ สีดำเหมือนกันนะคะ ตัว Legender ปี 2020 นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าคันนี้สวยน่าซื้อมากๆนะคะ พร้อมราคาสุดพิเศษนะคะ ใครติดต่อเข้ามาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนจองก่อนได้เลยนะคะ คลิปนี้หวานเย็นต้องจากกันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ